สวัสดีครับมันอยู่ในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นนะครับตัวกองหน้าอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ Julian Alvarez นะครับเป็นกองหน้าที่ถือว่านะครับใช้งานได้ดีมากนะครับใน Manager นะครับ สามารถนะครับเล่นได้นะครับสองตำแหน่งนะครับถ้าอัพเต็มๆนะครับก็เป็น playmaker ได้นะครับแต่ว่าเป็นกองหน้าก็ถือว่าใช้งานดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ รูปร่างเล็กนะครับ แต่ว่าการจบสกอร์ดีมากๆนะครับ การหาพื้นที่หาตำแหน่งนะครับ การเลี้ยงต่างๆนะครับทำงานได้ดีนะครับ แต่ว่าสภาพเกมรับอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าสภาพร่างกายดีนะครับ แข็ง แต่ว่ารูปร่างนะครับอาจจะไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจนะครับ ก็ไปเจอมานะครับหลายรอบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันตรายมากๆนะครับ ก็มาดูนะครับว่าใน Manager นะจะได้ดีขนาดไหนนะครับ ถือว่านะครับเป็นตัวที่อันตรายมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่หากองหน้านะครับ สไตล์ตัวจบสกอร์นะครับ ไม่เน้นนะครับไม่เน้นอ่าลูกลูกเปิดนะครับ แบบอ่าลูกกลางอากาศเยอะๆนะครับ อันนั้นจะไม่ถนัดนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเน้นบอลปกตินะครับ สามารถทำได้ดีนะครับ ถ้าจะเอาแบบ ลูกเปิดที่เน้นจังหวะนะครับ อันนั้นสามารถไปเอาตัวกองหน้าสูงๆหรือไม่ก็เอาอัลวาเรสก็ยังได้นะครับ แต่ว่าต้องอัพนะครับ อัพอัพเต็มๆนะครับ speed พอสามารถฉีกคู่ต่อสู้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ก็มาดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าตัวเล็กนะครับจะเสียนะครับ เสียลูกกลางอากาศนะครับ นี่ครับ ได้บอล speed นะครับ ฉีกนะครับ คู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็หักหลบนะครับ จ่ายนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับอัลวาเรสนะครับ อันตรายแบบนี้นะครับ ตัวไม่ได้สูงนะครับ ก็จะเป็นแบบเมสซี่นะครับ จะออกสไตล์แบบนี้มากกว่านะครับ นี่นะครับ ได้บอลมานะครับ มานะครับ อยู่ในพื้นที่ที่มีกองหลังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตัวนะครับที่พลิ้วมากนะครับ นี่นะครับ สามารถนะครับหาช่องเก่งนะครับ อันนี้นะครับ หาพื้นที่ว่างๆได้นะครับ เป็นตัวที่อันตรายนะครับ สำหรับใครนะครับอยากได้ กองหน้านะครับ สไตล์ตัวจบสกอร์นะครับ งบไม่สูงมาก ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็นะครับถ้าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ตัวนี้ยังได้นะครับมิลินโควิกซาวิกนะครับ ตัวนะครับที่เป็นวานย่านะครับ ก็เป็นสไตล์ผู้รักษาประตูสูงๆเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นแบบตัวนะครับ กองหน้านะครับ ก็อัลวาเรสนะครับ ในตอนนี้ก็ถือว่าได้นะครับ หลายคนก็ใช้กันนะครับ ถ้าไม่เอาแบบตัวนะครับที่ แข็งๆนะครับ แบบตัวเมตาหรือว่าอะไรนะครับอัลวาเรสก็ได้นะครับ ในยุคก่อนหน้านี้นะครับ จะมีตัวอัลวาเรสแล้วก็จะมีนะครับ ซอรอสนะครับ ซอรอสจะ รูปร่างดีมากๆนะครับ แล้วก็มี speed ที่เร็วนะครับ เป็นนะครับเพชรในตมนะครับ แต่ว่านะครับตัวช่วงนี้นะครับซอรอสเหมือน เหมือนไม่ค่อยมานะครับ แต่ว่าอัลวาเรสมา ดีกว่านะครับ นี่ดูนะครับอัลวาเรสวิ่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ จะรอในพื้นที่ว่างๆอะดีมากๆนะครับ เอาแล้วนะครับ ลูกที่สองเข้าไปแล้วนะครับนี่ ดูนะครับ จะรอนะครับในพื้นที่ว่างมาแล้วนะครับ คือเป็นตัวที่สามารถจบสกอร์ได้ดี แล้วก็ การหาพื้นที่ดีนะครับ เอ ไอ ดีนะครับ แมตช์นี้ก็น่าจะแฮตทริกได้นะครับ เจอไปในอันตรายนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ในพื้นที่นะครับ ก็สามารถเลี้ยงเลี้ยงทำจังหวะนิดนึงนะครับ ก็รอนะครับ ในพื้นที่นะครับ อันตรายนะครับ โดนนะครับ ตัวนะครับรูทกุลิตนะครับ ก็ถือว่าอันตรายนะครับ ตัวนี้นะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ เป็น ตัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ ที่จริงกองหลังก็ได้นะครับ แต่มานะครับการ์ดยุคนี้นะครับ เหมือนกองหลังเขาไม่ให้นะครับ ตัวเซนเตอร์แบ็กนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ผู้รักษาประตูก็ยัง ยังดีนะครับ ยังเก่งนะครับ ได้ทุกตำแหน่งนะครับ ที่จริงก็น่าจะได้ปีกด้วยนะครับ Work rate ของตัว Alvarez จริงๆนะครับเป็น สูงสูงนะครับ ดูจังหวะนะครับก็อันตรายมากๆนะครับ อาจจะรีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับในแมตช์นี้นะครับ ดูนะครับ ยิงได้นะครับก็ ประมาณนี้โดนเข้าไปแล้วนะครับแฮตทริกไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เอามารีวิวนะครับแบบสั้นๆอยู่ประมาณนี้นะครับก็เป็นกองหน้านะครับ ที่ เอ ไอ ดีมากๆนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว Alvarez นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ